เบิกเงินเดือนล่วงหน้า2 ปี
อยากทำบุญแต่ในนี้เราไปช่วยที่ไหนดีมีนะมี
กูจะประมง
มีเยอะเลยมีเยอะมาก
contact ไว้แล้วเนาะโอเคมี contact แล้วเหนื่อยเปล่า
โอ้โห
เพราะไม่เห
คุณแม่
โอ้โ
นื่อยรอบที่
เหนื่อยเปล่า
ห
แล้วอ่ะเสื้อพี่โดมอ่ะล้านหนึ่ง้แล้วแต่นี้ล่ะ
ได้ตั้งล้านหนึ่งโอ อนุโมทนานะ
โอ้โห
อนุโมทนา
นึกภาพสิ
จริงๆอนุโมทนาคนที่ประมูลตั้งแต่10 บาท
ประมง
ประมง
100 ประ
ประมง
ประมงก็
มงนะครับตั้งแต่10 บาท100
ค่ะ
บาทเพราะทุกคนคือถือว่าร่วมทำบุญหมดอ่ะ
เออ
กว่าจะถึง
ค่ะ
อาจจะเป็นฝั่งนี้
1 ล้านมันก็ต้องประมงกันมาตั้งแต่10อ่ะใช่ไหม
โอ้โห
ค่ะ โอ้โ
โอ้
เดี๋ยว
ห โอ้ย
มันเป็น
ย
กูจะเป็นอาจารย์ใหญ่แล้วตอนเนี้ย
วันนี้ขอหันหลังไลฟ์ได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะไม่ได
<laughs> เอาไม่ได้ด้ว้ย
ไม่ได้
ต้องแบบนี้เท่านั้นขอ40 ล้านหัวใจให้พี่โดมหน่อย
อ้า
เอาหัวใจเยอะๆเลยอ่ะเอาขอถึงแสนคนดูก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยมา
ย
เออ
โซโล่กันดีไหม
ได
โอ
ดี้ไหมดีไห้ม
ไม่มีปัญหา
ดีใจมาก
ไป
ค่ะ
เลย
ตามเพื่อนตามฝูงมาดูพี่โดมเลย
เพื่อนอาบุกมาดูพี่โดม
เอ้
โอ้ยเขาบอกโครงการคนละครึ่งหนูออกแล้วค่ะ
ย
เรารับไหมครับคนละครึ่งไม่รับ
ตายแล้ว
นี่ไลฟ์ติดต่อกันมากี่วันแล้วจ๊ะ
วันนี้14ค่ะ
โอ้โห2 อาทิตย์เหนื่อยเปล่า
14
ก็เหนื่อยครับเริ่มล้าแต่ว่าพี่โดมมาก็หาย
เหนื่อยเนาะ
หาย
แล้ว
ขอบคุณมาก
แล้ว
thank you มากมาให้กำลังใจแล้วก็ดีใจวันนี้แบบตื่นเต้นเลยนะ
เต้นเลยเหรอ
อันที่ถือนี้ไม่อันนี้ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วนะอันนี้คือของตัวเองแล้วจ้ะ
เฮ้ย
ของตัวเองแล้วอัน
ได้
อุ้ยดีอ่ะ
นี้ซุ่มทำมาเป็นปีแล้ว
โอ้ my god หนูไม่เคยบอกรักแบรนด์ไหนเลยพี่โดมพี่โดมเป็นแบรนด์เดียวที่หนูรักและหนูรอมานานมากๆหนูรักพี่โดมที่สุดอ๋อหนูรักแบรนด์พี่โดมที่สุดเลยค่ะ
เดี๋ยว
จริง
จริงขอบคุณมากครับ
หนูไม่เคยบอกรักแบรนด์ไหนเลยมีพี่โดมแบรนด์เดียวแล้วหนูรอ
ขอบคุณมาก จะเบิกเงินล่วงหน้าลำน้ำเมื่อกี้บอกแล้ว
ดูดิพี่ดูมันดิมันแบบตลอดเลยอ่ะอุ้ยจะ
นี่ไง
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดี้ทุกท่านนะครับ
40 ล้านหัวใจแล ว เอามาพี่โดมนั่งไหมคะ
วันนี้ก็ตั้งใจเลยแหละตั้งใจมาแล้วก็ตั้งใจอยากจะมา
เออพี่โดมเอาพี่โดมนั่ง
มึงเอาเก้าอี้ไหน
ทำบุญ
นี่
ดีอ่ะ
ด้วย
ค่ะพี่โดมจ๋าก็ยืนนี่จ้ะ
อ๋อเหรอจ๊ะเดี๋ยวนี้ก็ยีน้อยโอเค
อุ้ย
มา
มา ดีจังเลย
โอ้
พี่โดมนั่งได้ไหมคะ
ได้ดิจ้าแต่นี่นั่งใกล้ๆกันเลยรอบที่แล้วเรายังนั่งกันแบบอบอุ่นเลย
ใช
เรานั่งกั่นแบบติ้งติ้ง